สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับเกม A three Still Alive อีกแล้วนะครับ และกระผม คนดีคนเดิม ไมเซนหนุ่มน้อยหน้ามน คนรักเกมครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาผสมโซครับ ซึ่งเป็นโซระดับตำนานครับ และ ตัวที่ผมอยากได้ก็คือ เจ้าหัวหน้านักบวชเอลเลี่ยนตัวนี้แหละครับ คือผมอยากจะทำมันเป็นแปดดาว ผมมีเจ็ดดาวอยู่แล้วหนึ่งตัว ผมต้องการอีกหนึ่งตัวเพื่อให้มันอัพเป็นแปดดาว เนาะ เผื่อใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ ผมจะบอกว่ามันได้ยากมากครับ กว่าจะขึ้นตำนานได้หนึ่งตัวเนี่ย เก็บกันเหนื่อย เก็บกันนาน ตัวสุดท้ายที่ผมได้ไม่รู้เมื่อเมื่อไหร่ ผมอยากได้มันอีกตัวเพื่อจะขึ้น โดยวันเนี้ย ผมมีเขาเรียกว่าวัตถุดิบในการผสมสุ่มขึ้นมาเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ย พร้อมแล้ว เนี่ย ผมมีพร้อมแล้วเดี๋ยวผมถอดออกก่อนเลย ผมมีพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรดี พร้อมที่จะ ผสมแล้ว แต่ผมกลัวมันไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า โอกาสที่มันผสมออกมาแล้วมันได้ตัวอื่นอ่ะมี มันมีโอกาสเปิดได้สามตัว ก็คือหนึ่งเอลเลียน สองลามิเฮน และสามตัวสุดท้ายคามิโล แน่นอนตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือตัวนี้ฮะ ตัวนี้เลย ตัวที่สองก็คือตัวนี้ฮะ ส่วนอีกตัวผมไม่อยากได้เลย ผมอยากได้หนึ่งในสองตัวนี้ ถ้าเป็นเอลเลียนผมจะ ปลาบปลื้ม มากๆ และทีเนี้ยความที่กลัวว่ามันจะไม่ออก ผม จะมาลองทำตามสิ่งที่เขาบอกกันว่า เอ้ยทำแบบนี้สิ ได้เอลเลี่ยนนะ ข้อแรกครับ มีพี่ในกิวบอกว่า ให้ไปสุ่มที่เมืองสกาดครับ ผมไปเลย สกาด สกาด นี่น่าจะเป็น map map เดี๋ยวนะ map หมู่บ้านมันน่าจะอยู่ตรงนี้ปะอ่ะ ไป ผมไปเมืองสกาดครับผม ผมไปเมืองสกาด ดินแดนแห่งทะเลทรายมีโบสถ์เอ้าแสดงว่าจะมีโบสถ์มีเอลเลี่ยนอยู่แน่ๆ อ่ะ ตอนนี้นี่ผมอยู่เมืองสกาดแล้วนะ หมู่บ้านเอลฮาเดีย เดี๋ยวผมไปที่หมู่บ้านก่อนได้ไหม ผมคือผมอะตื่นเต้นมาก กลัวไม่ได้ ผมอยากได้นะอ่ะตอนนี้ผมอยู่เมืองสกัดแล้วครับเมืองสกัดผมอยู่หน้าหินเลย อันดับที่สองที่เขาบอกกันว่าสูตรเนี้ยได้กันมาเขาได้บ่อยเลย ให้พิมพ์ว่าถ้าไม่ได้จุดจุดจุด เลิกเติม สมมุติผมอยากได้เอเลี่ยนผมก็จะพิมพ์ว่าถ้าไม่ได้เอเลี่ยนเลิกเติม แต่กูเลิกเติมอะไรทำนองนั้น ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองกัน ส่วนส่วนผสมเนี่ย เขาบอกว่าจริงๆอ่ะบางคนบอกให้เอา ไอตัวอะไรนะ โซตาลิงขึ้นนำขึ้นนำก็คือเป็นตัวหลัก ตอนเรารวมอะครับผมไม่มีโซตาลิงผมมีอยู่สองตัวก็คือตัวนี้ กับตัวนี้ ส่วนตัวเนี้ยผมเอามาขึ้นไม่ได้มันเป็นสายโจมตีผมจะได้ผสมได้ตัวอื่นถ้าเป็นสายโจมตี ผมต้องเอาสายซับผมมีสายซับสองตัวเดี๋ยวผมต้องปลดตัวนี้ก่อน เนี่ยครับ ผมมีสายซับสองตัวผมคิดว่าผมจะเอาเบนิโอเน่ขึ้นนะฮะ เบนิโอเน่และที่เหลือก็ใส่มาครับ อ่ะ เดี๋ยวผมถอดนี้ก่อน เนี่ย ถ้าผมกดตรงเนี้ยฮะมันจะเริ่มผสมเลย แล้วมันจะสุ่มอ๋อผมยังไม่ยัง อะไรนะเขาเรียกสูตรยังทำไม่ครบ สูตรก็คือที่บอกถ้าไม่ได้จุดจุดจุดเลิกเติม โอเค ผมตื่นเต้นมากเลยกลัวไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่ได้นี่คือผมต้องเก็บอีกนานเลยครับไม่รู้มันจะได้เมื่อไหร่ คืออีกนานนมเลยฮะคือเหนื่อยแต่ถ้าได้นะคือผมจะแบบคือมันจะเก่งขึ้นมากไอตัวโซลิงเกอร์เนี่ย โอเคตื่นเต้นฮะอย่าเพิ่งด่าผมอย่าเพิ่งด่าผมผมตื่นเต้นจริงโอกาสได้มันยากครับ อ่ะ เดี๋ยวทำใจร่มๆขอกินน้ำแป๊บ นะ มาครับ มาเลย ถ้าไม่ได้เอลเลี่ยนเลิกเติม มาถ้าไม่ได้ เอลเลี่ยน กูเลิกเติม พิมพ์ในช่องแชทเวิลด์แล้วมาดูกันว่ามันได้จริงไหม ปึ๊บ พิมพ์ไปแล้วนะฮะ มา ผสมครับ ผมอยู่เมืองสกาดแล้วพิมพ์ตามที่เขาบอก ผมจะลองดูว่าได้จริงไหม ปึ๊บ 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 มาฮะเอลเลี่ยนสาธุเพียงเพียงเพียง เอลเลี่ยนนะ ไปครับ ทุกคนดู ดูฉากที่น่าตื่นเต้นนี้ ผมจะกดโซสตาร์นี่ฮะ แล้วมันจะเริ่มผสม แล้วมาดูกันครับว่าฉากหลังแสงนั้นจะเป็นตัวอะไร ขอให้เป็นเอลเลี่ยนทีเถอะ ทุกคนร่วมกับภาวนาไปกับผมด้วยเถอะ ตื่นเต้นมาก เอลเลี่ยนนะ เอลเลี่ยนนะ เอลเลี่ยนเถอะ ผมไม่มีทางแก้ตัวเลยนะ ถ้าไม่ได้อะ มันต้องได้สิ มันต้องได้ และมันต้องได้ฮะ เดี๋ยวผมขอ ขอไอ้ไข่แป๊บหนึ่ง เอลเลี่ยน มันต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ เอาละครับทุกคน เอลเลี่ยนนะ เราดูนะ เอลเลี่ยน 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 โอ้โห จบแล้วทุกคน จบแล้วครับ จบ
Pain, curses, sins.
จบ ช็อกแล้วก็ช็อกแล้วก็ช็อกครับผม ผมได้สามตัวซับมาในทีมครับ ไม่มีอะไรจะเลวร้ายกว่านี้แล้วครับทุกคน ไม่มีจริง ตัวนี้ก็ไม่ได้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ ได้ตัวนี้ โอ้โห เป็นวันอะไรครับเนี่ย จบแล้วครับ มีแค่นี้เลย ไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม